เป็นวิธีปฏิบัติง่ายๆหรอกประมาณ5 นาที 5 นาทีก็ได้เลย โยมมีลูกสักคน
สองค่ะ
ถ้าเขาอยู่ด้วยก็ ติดต่อทางไลน์ก็ได้ โทรคุยทางไลน์ก็ได้ถ้าปฏิบัติเองจะช้านิดนึงจะใช้เวลาบางทีเราปฏิบัติเองอาจจะสงสัยนะสงสัยมันถูกไหมนะมันเป็นอย่างนี้มันทำถูกไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะจะสงสัยจะช้านิดนึง แล้วก็ที่นี่ก็ บวกก็ไอ้เรื่องที่เราชินอ่ะชินก็ไอ้จิตที่มันชอบคิดเรื่องนู่นนี่นะเราไปชินแบบนี้ก็เลย จะเป็นอุปสรรคต่อการภาวนาหน่อยนึง นั่นแหละก็จะทำให้ได้ช้า แต่ถ้าอาตมาบอกประมาณ 4-5 นาทีก็ได้ จะไม่ช้า จะได้เร็วถ้ามีลูกมีหลานก็ติดต่อบอกก็เลยก็ได้บุญนะ แต่เป็นการส่งเสริมบุญตัวเองไปด้วยการทำหากินมันก็เป็นไปด้วยเนี่ย มันก็ค่อยเป็นไปตามนี่แหละ ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งเปิดเผยก็ยิ่งเจริญน่ะ
หนูไม่ได้เข้าไปนี่หนูไปวัดนี้เพราะว่ามันใกล้
แต่ขอวัดในเนี่ยนี่
มันไม่ลึก
ที่คุณชอน
ใช่มันใกล้ ถ้าเข้าไปในเนี้ยหนูเคยเข้าไปโอ้โหมันลึกอ่ะแล้วเราเป็นผู้หญิงคนเดียวอ่ะบางทีเข้าไปมันลำบาก
ทางมันยาก
ครับ
ทางยากด้วย
แต่ถ้าตรงเนี้ยคือมันปื๊ดเข้าไปเลยไงมัน
ครับ
มีพระแค่รูปกัน
ก็ รูปเดียว
รูปเดียว
จ้ะ
อ๋อ
หลวงพี่นพองค์เดียวองค์เก่าไปแล้ว
จ้ะ องค์เก่า
องค์เก่าไปแล้ว
ที่ว่าตายมรณภาพ
อันนั้นมีมาอยู่องค์หนึ่งหลวงตา จะไปแล้ว
หนีแล้ว
ก็เหมือนญาติโยมไม่ต้อนรับอ่ะ
อ๋อ แล้วแต่นะ
อันนี้จะเสียอย่างเดียวคือถนนหนทางเราเข้ายาก
ญาติ นี่แหละประเด็น
จ้ะนี่ผมก็เข้ายากอันนี้ผมก็เลยมาปฏิบัติเหมือนกันนี่เราก็เลยมาขับรถให้แกสักพัก
ใช่โยมนึกถึงลิ้นปี่เลยจดจ่อว่าเนี่ยตรงไหนลิ้นปี่
จ้ะ ครับ
จะเป็นกระโดดขาเล็กๆอ่ะ เราก็นึกจอไปงั้นให้จิตมันรวม
ไปดีไหมครับ
ค่ะ ได้เรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
ให้จิตมันรวมตัว
อ้าวเพื่อนนี่มาถางทางแล้วมันไปไหนล่ะ
เนี่ยค่ะอยู่ร้านค้า
อ๋อ
หนูก็เพิ่งมาซื้อได้3 ปีกว่า
อ๋อเหรอ
หนูเขาไม่ค่อยรู้ทางแต่ถ้าร้านค้าเขา
อ๋อ
ดึกดำบรรพ์แล้วเขารู้
อ๋อ
จิตมารวมถ้าจิตมารวมตัวก็จะเป็นการต้านกระแสกิเลสในตัวนะ หลังจากปฏิบัติได้แล้วทีนี้ก็ค่อยสังเกตอาการจิตไปเด้อ คือจิตมี ความคิดจิตมีสงบมีความคิดเราก็แค่รู้เฉยๆ ไม่ต้องไปตามรู้ตามเห็นหรอกเรารู้เฉยๆแต่อยากจะตามรู้ตามเห็นก็ไม่เป็นไรเพื่อให้เราเนี่ยได้เข้าใจความนึกคิดปรุงแต่ง ว่ามันเกิดจากอะไรมันมาจากไหนนะ แล้วความนึกคิดปรุงแต่งอันนี้มาจากคนนี้มาจากนี้ในเรื่องเดียวกันส่วนมากจะเกิดในเรื่องเดียวกันเช่นว่าเรากำลังคิดว่า เราขายของเนี่ยแหละทีนี้กระแสของแม่ค้าที่ขายของอยู่ขายของไม่ได้ ทุกข์ไหลเข้ามาหาเราก็ได้สาเหตุความทุกข์เกิดจากความนึกคิดปรุงแต่ง แล้วจะมีความทุกข์กันนะ เนี่ยพอดีอ๋อแล้วแม่ค้าที่ขายของเหมือนกายโยมเนาะมันมีหลายไม่รู้กับเท่าไรในประเทศไทยนะที่นี่ทุกข์ก็จะไหลเข้ามาหาเราหมดเลยพอเราไปยึดเอา
ใช่
นั่นเป็นอย่างนั้นที่เราไม่ยึดเอามันก็วางไปวางไปมันก็เบาไปแต่ทุกข์มันไม่หายมันก็จะมีสืบเนื่องมาเรื่อยๆเพราะอาชีพนะ
ใช่
มันเป็นอาชีพเดียวกันที่ไหลเข้ามาสู่จิตเรานี่อันนี้ต่างหาก นี่พอปฏิบัติแล้วเราจะได้เข้าใจชัดขึ้น นี่ก็จะวางความทุกข์ได้ไวขึ้นง่ายขึ้นว่ามันเกิดจากคนอื่นไม่ได้เกิดจากเราโดยตรงนะความหมาย ความทุกข์ก็ความหลงนั่นแหละ ที่มันมักจะขึ้นกับเราเรื่อยๆนะทีนี้พอเราหลังจากปฏิบัติจากสูตรอาตมาไปแล้วทีนี้ก็ จะได้เข้าใจชัดขึ้น จิตก็จะสงบละเอียดดีขึ้นง่ายขึ้นก็จะส่งผลคือส่งผลความสงบร่มเย็นให้กับตนเองถ้าอยู่ครอบครัวกันเนี่ยปฏิบัติได้ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยจะดีขึ้นเกื้อหนุนกัน คือจะมีแต่ความเย็นความสบายใจนะอาจจะมีแต่ความเมตตากรุณาซึ่งกันและกันผัวเมียที่เคยหลงกันรักกันเนี่ยต่อไปก็จะเป็นแต่ความเมตตากรุณาแต่ความหลงความรักสมัยก่อนจะไม่มีแล้ว เนี่ยนะจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็จะกลายเป็นว่าผัวเดียวเมียเดียวเป็นความซื่อสัตย์ต่อกันนี่จะเป็นอย่างนี้ มันเป็นมันเอง เป็นตรงไหนเป็นตรงที่ว่าจิตมันมีพอมันได้รับความสงบแล้วมันมีความรับผิดชอบไง ความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานกับสักแต่ว่าอย่างสามีมีหน้าที่เป็นสามีก็ทำหน้าที่ของสามีอย่างภรรยามีหน้าที่ของสามีแต่ภรรยาก็ทำหน้าที่ของภรรยาไปนะส่วนลูกมีหน้าที่ของลูกก็ทำหน้าที่ของลูกไปเนี่ยเป็นยังไง คือจะไม่ค่อยมาเกาะไปข้องเกี่ยวกันนะความหมายนะแต่ว่าที่เรานี่ที่เรามักจะเป็นสามีภรรยากันหรือลูกเต้าเราหลานที่ว่าเราสอนไม่ค่อยได้หรือว่าไม่ค่อยดูกันน่ะส่วนมากเราจะไปก้าวก่ายซึ่งกันและกันซะมากกว่าจะให้เขาเป็นอย่างเรา <laughs> จะให้เขาเนี่ยทำให้ถูกใจเราอย่างเงี้ยเนี่ยมันไม่ได้ไงบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องวางไงเพราะเราทำไปก็เกิดการทะเลาะวิวาทเกิดการบาดหมางไม่บาดหมางใจกันทำให้ขุ่นมัวในใจน่ะทำให้เกิดทุกข์ความหมายทีนี้พอเราปฏิบัติแล้ว มันจิตเราก็จะเข้าใจชัดขึ้นเอ๊ะแต่ต่างคนต่างมีหน้าที่ก็ทำไปไม่เสร็จก็จบเราก็สำรวมรักษาจิตของเราไปไงมันก็เลยส่งผลไงส่งผลเกื้อหนุนกันในระหว่างสามีภรรยาลูกเต้าเนี่ยเป็นยังไงสูตรเนี่ยพอสูตรเนี่ยมันจะใช้เวลาประมาณ5 นาทีก็บรรลุธรรมบรรลุธรรมเนี่ยหมายถึงสิ้นอาสวะกิเลสเด้ไม่ใช่ว่าบรรลุธรรมโดยตัวไประดับต่ำๆเนี่ยมันเป็นระดับสูงเลยจะสิ้นเชื้อความหลงเลย สาเหตุที่จิตเรามีเชื้อความหลงมันดูดอาการของความหลงเข้ามาหาตัวเอง ทีนี้พอจิตเรามันว่างแล้วมันไม่มีเชื้อความหลงแล้วทีนี้ความหลงที่ผ่านเข้ามาสู่จิตมันก็ผ่านไปผ่านไปนะถ้าเราไม่ไป ยิบไปจับเอานะเดี๋ยวความนึกคิด ถ้าเราไม่ไปยิบไปจับเอามากับเหมือนผ่านไปผ่านไปแต่เราไปยิบไปจับปั๊บมันจะไหลเข้าสู่ทวารมโนเขาทันทีทีนี้ความหลงก็จะสุมเข้ามาหาจิตเรานะทีนี้พอเรารู้เหตุมันแล้วเราก็หมั่นสำรวมรักษาจิตนี่มันก็มีแต่ความสุขความสบายทีนี้ ก็จิตใจไม่เคาะไม่แวะไม่ข้องเกี่ยว นี่ถึงไหนเนาะเดี๋ยวดูภูมิโอ้เร็วเหมือนกันนั่นคนเคยภาวนา เคยแสดงว่าเคยภาวนามา เคยภาวนามาเหมือนกันนั่น
หนูเคยไปบวชชีอยู่
น่ะ เร็วตอนนี้ถึงอนาคามีกระแสถึงอนาคามีนะตอนที่อาตมามาคุยนะจิตโยมอยู่ระหว่าง1 2 3 4 5อยู่ระดับ6 6จะเข้าระดับ7ของกายที่5เด้อ ทำไมต้องว่ากายที่5ก็เหลืออีก4ช่วงกายถึงจะเต็มคือมีสติเต็มกายเนี่ยเราได้เล่าให้ฟังกายที่5เนี่ยกายที่5เนี่ยเราตายไปเนี่ยส่วนมากจะไปเกิดเป็นเทวดากึ่งเปรต ถ้ากายที่5ไปปลายหรือว่าเข้ากายที่4เนาะก็เหลืออีก3ช่วงกายถึงจะสิ้นอาสวะกิเลส ส่วนกายที่4เนี่ยจะไปเกิดเป็นเทวดาเต็มภูมิ แต่ก็ไม่แน่นอนนะส่วนคนที่ต่ำระหว่างกายที่6หรือกายที่7ที่8เนี่ยก็มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีแล้วแต่ขณะจิตนั่น แต่โอกาสพลาดมีโอกาสพลาดตกนรกอย่างเดียว ทีนี้ก็ พอเราเข้ากายเลยกายที่4มาเข้ากายที่3เป็นโสดาบันเหลืออยู่2ช่วงกายจะเต็มเนี่ยในอาตมาจะไล่แบบนี้ ทีนี้พอเข้ากายที่2เข้ากายที่2เป็นสกทาคามีเหลือกายเดียวเหลือกายเดียวคืออนาคามีคือพอเลื่อนไปถึงอันเหลือกายเดียวคือนึกภาพ ผู้ปฏิบัติคือนึกภาพอาตมาก็ได้หรือนึกภาพผู้ปฏิบัติก็ได้ถ้าว่าแล้วจะมีรูปกายสูงขึ้นพอรูปกายสูงขึ้นเรากำหนดนับกระแสจิตช่วงกายความหมายน่ะพอไปถึงระดับกายอนาคามีเต็มจริงๆน่ะจิตจะสิ้นเชื้อความหลงตรงนั้น เพราะกิเลสเหลือบาง อาตมาถึงว่าคนเคยภาวนามานี่ ว่ากระแสเท่าที่รักษาจิตกับถึงอนาคามีกระแสนะตอนนี้ได้อนาคามี 8
หนูเคยไป บวชอยู่10 วัน ไปนู่นนะวัดป่าแถวบุรีรัมย์อะค่ะ
คือมีของเก่ามาแล้วเนาะสะสมมาแล้ว ความหมายคืออยากพ้นทุกข์เลย
หนูเป็นคนชอบสะสมบุญ
ตอนนี้ถึงอนาคามี8แล้ว ถ้ากระแสเต็มกายมาอะไรไม่ต้องส่งจิตดันจิตกับบรรลุธรรมนะ แต่คุยไปเงี้ยอาตมาชวนคุยโยมมารักษาจิตไปเงี้ย ไปดูจะบรรลุธรรมโดยที่ว่าไม่มีเรื่องของส่งจิตคือวิธีส่งจิตเนี่ยทำให้บรรลุเร็วแต่ว่าโยมรักษาจิตเฉยก็บรรลุ มันอยู่ที่คนมันอยู่ที่คนผู้บอกด้วย บารมีที่สะสมมาถึงทำให้คนบรรลุเร็ว เพราะว่ากระแสก็เรียกกระแสหนุนกัน กระแสเกื้อหนุนกันนั่นเอง เต็มกายเนี่ยจิตจะรู้แล้วนะคอยดูจิตจะวางเริ่มวางแล้วเริ่มเบาเริ่มแน่นอก แตกละแตกละวางแล้วนั่นวางแล้ว วางตั้งนานเลย วางมาสักครู่ก่อนที่อาตมาจะพูดจิตวางเป็นกลางนะ คือมันวางค่อนข้างเป็นกลางนะจิตไม่มีกิเลสนั่นแหละจิตสิ้นอาสวะกิเลสเห็นไหม ง่ายไหมแค่รักษาจิตเฉยๆ แปลกไหม ปกติโยมรักษาจิตไม่เคยได้อย่างนี้นะใช่ไหม จิตจะสงบก็ยากใช่ไหม นี่ง่ายๆเนี่ยจิตจะหมุนทวนกระแสขึ้นไปแล้วอยู่แถวนี้แหละทะลุหนังหัวไปแล้วนั่นแหละคือจิตสิ้นอาสวะกิเลสเดี๋ยวจิตจะทะลุหนังหัวไปแล้วตรงลิ้นปี่นี่โยมจะมองไม่เห็นแหละมีแต่แสงสว่างกลบหมดเลย จะเป็นช่องแหวกเป็นช่องว่างเราก็จะมีอาการเจ็บๆกลางๆนิดนึงเนี่ยนี่เป็นข้อพิสูจน์ว่ายืนยันว่าโยมน่ะจิตโยมไม่มีเชื้อกิเลสแล้วบรรลุธรรมแล้ว ทีนี้จิตจะมีลักษณะไหนอย่างคนลักษณะที่ว่าจิตบรรลุธรรมเนาะ หัวก็จะโล่งโปร่งแต่ทีนี้เหมือนว่าจิตไม่ปรุงไม่แต่งเพิ่มเห็นธรรมชาติเนี่ยมันเห็นเหมือนผ่านเห็นปล่อยผ่านไหลผ่านเนี่ย แล้วทีนี้จิตก็จะโล่งว่างเบาสบายอาการของจิตที่ว่าคนบรรลุธรรมใหม่ๆแต่ว่าจิตบรรลุธรรมใหม่ๆเนี่ยมัน จะสงบไม่นานเด้อ ระหว่าง7 วันเนี่ยจะมีความคิดฟุ้งขึ้นความหลงก็เพิ่มมากกว่าเก่าเพราะมันผลักดันไงผลักดันไอ้สิ่งที่มักหมม ในสติของเราน่ะไอ้ความหลงน่ะที่ว่าเพื่อสะสางให้สติเป็นสติที่บริสุทธิ์เป็นสติจิตบริสุทธิ์แล้วสติก็ต้องบริสุทธิ์ไปด้วยนะนี่สาเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมถึงมีความคิดความหลงเกิดขึ้นเพิ่มมากกว่าเก่าในระหว่าง3 วัน 7 วันเนี่ย3 วัน 4 วัน 5 วันนี่แหละทีนี้พอเข้าวันที่8วันที่6ถึงวันที่8เนี่ยเราจะรู้ชัดขึ้นเข้าใจชัดขึ้นว่าจิตของเราไม่มีกิเลส จิตไม่มีความหลงก็คือความรู้สึกหนึ่ง สังเกตความรู้สึกนะพยายามสำรวมรักษาไว้ตรงลิ้นปี่เนี่ยแล้วก็บางทีก็พยายามสำรวมสังเกตความรู้สึกสังเกตจิตตนเองนะ เอ๊ะจิตของเรามันไม่หลงนะจิตของเรามันเฉยๆนิ่งๆว่างๆนะเนี่ยเราสังเกตตรงนี้แหละเอาตรงนั้นมายืนยัน ว่ามายืนยันเพื่อที่เรารับ ที่เรามีสัญญารับไอ้รับความหลงความทุกข์เข้ามานั่นแหละเราก็จะเข้าใจชัดขึ้นแบบนี้โอ้มันเกิดจากสังขารมันเกิดจากกิเลสจรมานะจิตเพราะว่าความนึกคิดปรุงแต่งของมนุษย์เรามันจะจรสวัสดิ์เฉวียนกันแล้วก็สอดแทรกเข้าไปในทวารมโนทวารจิตของแต่ละคนนะแต่ที่จิตเราไม่มีกิเลสแล้วมันแค่รับรู้แล้วก็ผ่านไป มันไม่ยึดคือเวทนามันไม่สืบเนื่องความหมาย พอระวางปั๊บสักพักเดี๋ยวเวทนาก็ตัดขาดไปมันจะเบาไง เบาสบายยิ่งพวกนี้ยิ่งจะเบาสบายโล่งเบาสบายใหญ่พวกนี้ แต่ว่ามันจะสงบไม่นานใหม่ๆก็ประมาณสักประมาณมันจะค่อยสงบเพิ่มขึ้นไปทีนิดๆนะวันนี้สงบได้แค่นี้วันพรุ่งนี้ก็สงบเพิ่มมานิดนึงเนี่ยมันสงบไม่นาน ก็อาจจะรอสักประมาณ2 เดือนไปปลายเข่า3 เดือนจะสงบดีมากเลยตรงนั้นจะชัดเลยชัดเรื่องจิตไม่มีกิเลสนะชัดชัดมากๆเพราะมันเบาไงนี่โยมก็สัมผัสรู้แต่มันเบาทำไมเห็นไหมง่ายไหมแค่รักษาจิตเฉยๆก็ผ่านเลย <laughs> ไม่ทันได้ทำอะไรเลยขนาดเหลือตั้งอยู่ที่ระหว่างกายที่5นะ นี่คิดดูปกติถ้าปฏิบัติกันตามปกติโอ้ยเป็นปีกันไม่ได้เชื่อเถอะ มารักษาจิตเฉยๆอย่างนี้ไม่มีทางหรอก แล้วไม่มีพระองค์ไหนที่จะมาสอนอย่างนี้เลยซ้ำไป แต่ได้อย่างนี้นะก็หมายว่าอาตมาก็ดูมาเยอะแล้วนะทาง YouTube ทางอะไรก็ศึกษามามากพอสมควรนะแต่ว่าพระท่านสอนนะทุกวันนี้นะ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นเพราะว่าพระท่านบวชมา2 ปี 3 ปีก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่บางรูปก็ยังไม่ทันผ่านอย่างนี้นะ แต่ว่าของอาตมาไม่มีเหลือ มีแต่จะผ่านเป็นไงดีขึ้นไหม เบาเนาะ ตรงลิ้นปี่จะมองไม่เห็นเด้อลิ้นปี่จะหายไป ง่ายเนาะ
พ่อหนูก็บวช
<laughs>
จนก็เสียไปแล้ว
เนี่ย
บวช14 พรรษา แต่ไปบวชอยู่นู่นวัดป่าในถ้ำ
เป็น เขามีเครื่องมีของเก่า
แถวราชบุรี
มีของเก่ามาก่อน คือเคยสะสมมาทางนี้นะทางพุทธะมาก่อน
เสียแล้วท่านเสียไปหลายปีแล้ว
จ้า
เสียตั้งแต่ปี58
จ้า โอ้นี่เห็นไหมโยมแค่รักษาจิตเฉยๆดูดิ <laughs> จะว่าแต่เด็กน้อยอะไรว่าจะสอนเด็กน้อยอะไรแต่คนใหญ่ก็ยังไวอยู่เนาะ
ครับผม
แค่นี้ปิด
ครับ